วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองห้าหกแปด สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะนำเสนอวิธีการใช้งานเครื่องกรองน้ำทั่วๆไปนะครับ ดังที่เห็นในภาพ เครื่องกรองน้ำจะมีจุดที่น้ำเข้าตรงนี้นะครับ เราจะแยกออกเป็นวาล์วหนึ่งกับวาล์วสอง V คือวาล์วหมายเลขหนึ่งแล้วก็หมายเลขสามขอโทษทีครับอ่ามาหนึ่งกับสามนะ ด้านบนนี้จะมี pressure gauge มาตรวัดความดันนะครับ ในขั้นแรก เป็นการขั้นตอนการเปิดน้ำใช้ปกติ ให้เปิดวาล์วหมายเลข วี หนึ่ง กับหมายเลข วี ห้า ตรงนี้นะครับ วาล์วอื่นปิดหมดนะครับ น้ำก็จะไหลเข้ามาทาง วี หนึ่ง นะครับ ผ่านเกจวัดความดัน จะเห็นว่ามันจะขึ้นมากกว่าศูนย์นะครับ อาจจะขึ้นประมาณ หนึ่งจุดห้า หรือ สอง บาร์ อันนี้ก็แล้วแต่แรงความดันแรงดันน้ำนะครับ ด้านบนเป็นท่อระบายอากาศออกในในตอนแรกนะ มันจะมีอากาศต้องไล่อากาศออกก่อนนะ ตอนหลังก็อากาศไม่มีแล้วเนี่ยก็จะปิดวาล์วไว้นะเป็นวาล์วระบายอากาศเฉยๆ น้ำก็จะผ่านชั้นกรอง หรือมักจะเป็นชั้นกรองทรายนะครับ ชั้นกรองทราย หรือเรซินนะครับ แล้วแต่ชนิดชนิดของถังกรอง ลงมาอย่างด้านล่างเนี่ยนะครับ แล้วก็ออกไปทาง วี ห้า เป็นน้ำใช้ เป็นน้ำสะอาด ตอนนี้ถ้าหากจะล้างถังเรียกว่า back wash การล้างถังเรียกว่า back wash คือให้เปิดวาล์ว วี สอง แล้วก็ วี สาม เปิดวาล์ว วี สอง แล้วก็ วี สาม น้ำเข้ามาก็จะไหลเข้าทางด้านล่างของถัง แล้วไหลย้อนจากข้างล่างขึ้นไปหาข้างบน ออกทางวาล์ว วี สอง แล้วก็เป็นน้ำทิ้ง วาล์วอื่นปิดหมดนะครับ เปิดเฉพาะตัว วี สอง กับ วี สาม ตัวอื่นปิดหมด น้ำทิ้งในระยะแรกก็จะมีสีขุ่นของตะกอนที่ทรายดักเอาไว้ได้นะครับ เราก็จะเปิดอย่างเงี้ยให้น้ำไปล้างตะกอนจนทั้งตะกอนน้ำมันใสนะครับ ไม่ขุ่นแล้วก็ปิดนะครับปิดวาล์ว วี สาม นะครับ แล้วก็ วี สอง ทีนี้ fast rinse ก็คือการล้างถังเร็วๆ ก่อนจะใช้งาน เพื่อจะให้เม็ดทรายมาเรียงตัวกันตามปกตินะครับ เป็นเป็นระเบียบตามปกตินะครับ อย่างสม่ำเสมอเนี่ยนะให้เปิดวาล์ว วี หนึ่ง แล้วก็ วี สี่ เปิดวาล์ว วี หนึ่ง ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดวาล์ว วี สี่ ที่นี่นะครับมันก็จะเป็นการล้างเร็ว ออกมา น้ำจะเข้าจากทางด้านบนของถังลงข้างล่าง แล้วก็ขึ้นออกไปทางน้ำทิ้ง นะครับ วี หนึ่ง เข้าจากด้านบนของถัง ลงข้างล่าง ออกทาง วี สี่ ที่เปิดไว้แล้วก็เป็นน้ำทิ้ง เราจะทำการ fast rinse หรือล้างเร็วๆเนี่ย ล้างถังแบบเร็วๆเนี่ยประมาณ เอ่อ หนึ่งหรือสองนาทีหรือสองหรือสามนาที แล้วแต่นะครับอัตราการไหลของน้ำก็คือแล้วแต่ความดันของน้ำที่จุดนี้นะครับถ้าอัตราการไหลต่ำก็ใช้เวลาล้างนานหน่อย ถ้าอัตราการไหลสูงก็ล้างแค่หนึ่งหรือสองนาทีก็พอนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะสามารถใช้น้ำได้โดยการปิดวาล์วอื่นทั้งหมด ทุกตัวแล้วก็มาเริ่มเปิดวาล์ว วี หนึ่ง แล้วก็ วี ห้า เปิดวาล์ว วี หนึ่ง แล้วก็ วี ห้า ใหม่จะจะได้น้ำใช้ออกมา เอาไปใช้ได้สะอาดแล้วก็ปลอดภัยขึ้นจากพยาธิสภาพทั้งหลายเช่น ตัวพยาธิหรือตัวจุลินทรีย์เล็กๆซึ่งอาจจะทำความ ไม่สบายหรือเกิดพยาธิสภาพให้แก่ร่างกายได้นะครับ ก็คงจะมีอยู่แต่เพียงเท่านี้ การใช้ถังกรองกำจัด ความขุ่นก็ดีนะครับหรือ จุลินทรีย์เล็กๆก็ดีนี่เป็นเรื่องจำเป็นนะครับ เพื่อให้น้ำที่ ออกมาที่ว่าที่เรียกว่าน้ำใช้นั้น ใสสะอาดแล้วก็ปราศจาก จุลินทรีย์เล็กๆจุลินทรีย์เล็กๆให้มากที่สุดเท่าที่เท่าที่จะมากได้ ปลอดภัยต่อสุขภาพของผู้ใช้น้ำปลายทาง การล้าง เครื่องกรองที่เรียกว่า backwash หรือการไหลย้อนทางนี้ ควรกระทำบ่อยๆนะครับเช่นว่า สัปดาห์ละครั้ง หรือ สองสัปดาห์ต่อครั้งหนึ่ง เพื่อเอาตะกอน ที่ติดค้างอยู่ใน ชั้นทราย หรือเรซินตัวนี้ออกนะครับไม่เช่นนั้นแล้วการกรองก็จะทำได้ยากขึ้น เพราะว่าตะกอนก็จะไปอุดตัน ตัวชั้นทรายแล้วก็เรซินทำให้ ความดันตรงนี้มันขึ้นสูงขึ้นนะครับแล้วก็อัตราการไหลของน้ำที่ออกมาทาง วี ห้า เนี่ย มันจะลดลง นะครับจำเป็นต้องล้าง backwash บ่อยๆเมื่อล้าง backwash backwash แล้วเนี่ยก็ต้องล้างด้วย fast rinse เพื่อให้เม็ดทรายเนี่ยเรียงตัวอยู่ในสภาพปกติ นะครับถ้าไม่มี fast fast rinse ไอตัวการตกตะกอนของเม็ดทรายเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยดีนะครับ โอเคนะครับ ก็คงจะมีอยู่อยู่แต่เพียงเท่านี้นะครับ โครงการ ปรับปรุง การใช้งานเครื่องกรองน้ำสถานปฏิบัติวิปัสสนาอนัตตาราม รักไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอน สวัสดีครับ